สวัสดีครับอาจารย์
สวัสดีครับ
พบกันอีกแล้วสามนาทีกับท่านอาจารย์สมบัติ
ครับเชิญเลยครับพี่ครับพิทยาครับ
ครับ มีคำถามสั้นๆมาถามอาจารย์
ครับ
บริษัทมีบัญชีย่อยกับบัญชีคุมเนี่ยแตกต่างกันเนี่ยถามว่าจะทำไงดีอะหรือเราจะตรวจสอบยังไงดีครับท่านอาจารย์
ครับ โอ้ ปกติเนี่ย บัญชีคุมกับบัญชีย่อยเนี่ยมันต้องเท่ากันนะให้เข้าใจในหลักตรงนี้ก่อน เช่นบัญชีคุมลูกหนี้การค้า แล้วบัญชีย่อยรายละเอียดลูกหนี้การค้าเนี่ยถ้ามันไม่ตรงกันเนี่ย คุณต้องมาทบทวนก่อนนะครับว่าระบบของโปรแกรมหรือระบบบัญชีที่คุณใช้อยู่เนี่ยเกิดข้อผิดพลาดในตรงไหนดูระบบก่อนนะฮะ ถ้าเกิดคุณเช็คดูแล้วระบบไม่เกิดข้อผิดพลาดคุณต้องมาเช็คในตัวถัดไปว่าการใช้งานน่ะคุณ input data เข้าไปเนี่ยเป็นไปตามขั้นตอนหรือเปล่า เช่นถ้าเกิดระบบการขายการตั้งลูกหนี้เนี่ยมันจะมีเมนูในการบันทึกขายนะ และคุณก็บันทึกขายไปในเมนูมันก็จะโพสต์ตัวนี้ไปบัญชีคุมและบัญชีย่อยโดยอัตโนมัติ แต่ถ้าเกิดคุณมีการปรับปรุงรายการครับ โดยไม่ได้มาปรับปรุงในเมนูของการทำ ซี เอ็น เนี่ยหรือการลดลูกหนี้การค้าเนี่ย คุณเจ๊ไปปรับปรุงใน เจ วี ครับ Journal Entry เลยคือ bypass โดยตรงนะ เพราะฉะนั้น bypass ไป เจ วี ปุ๊บมันวิ่งไป จี แอล ครับแต่ sub ledger ของ account receivable มันไม่ถูกวิ่งไป เพราะฉะนั้นการที่ถ้าเกิดคุณทำผิดขั้นตอนในการ recording เนี่ยในการบันทึกบัญชีเนี่ย ผลมันก็จะทำให้บัญชีคุมกับบัญชีย่อยเนี่ยไม่เท่ากัน พอบัญชีย่อยบัญชีคุมไม่เท่ากันเนี่ย ก็มีคำถามเลยฮะแล้วคุณจะเชื่อถือบัญชีไหนครับระหว่างบัญชีคุมกับบัญชีย่อย ไอ้ตามทฤษฎีเท่าที่ผมทราบมานะครับเขาก็บอกว่าให้ยึดด้วยบัญชีคุมเพราะบัญชีคุมเนี่ยมันใช้หลักบัญชีคอมพาวคือหลักบัญชีคู่ นะครับแต่ในทางปฏิบัติเนี่ยนะครับคุณต้องไปหาสาเหตุที่แท้จริงก่อน ว่าไอ้ตัวไหนเป็นบัญชีที่มีความน่าเชื่อถือและถูกต้องระหว่างบัญชีคุมกับบัญชีย่อย นะครับ ในทางปฏิบัติผมนะครับ ขอแนะนำนะครับในทางปฏิบัติ จะยึดบัญชีที่ถูกต้องนะครับ ทีนี้บัญชีที่ถูกต้องเนี่ยคุณต้องมาดูว่าบางทีบัญชีคุมมันผิด บัญชีย่อยมันถูก ถ้าคุณไปทำตามทฤษฎีคุณไปยึดบัญชีคุมอ่ะแล้วคุณบอกบัญชีย่อยผิดอ่ะคุณมีปัญหาทันทีเลยเพราะคุณไปปรับปรุงในทำการปรับปรุงในบัญชีคุมซึ่งเออซึ่งมัน มันแรงมันผิดนะเพราะฉะนั้นสิ่งตรงนี้ต้องมาพิจารณาดูนะครับว่าข้อที่ถูกต้องหรือข้อจริงนะครับ บัญชีคุมกับบัญชีย่อยอันไหนเนี่ยถูกต้อง ก็จะยึดตรงนั้นแหละครับเป็นตัวที่ถูกต้องในความเห็นของผมนะนะครับส่วนแฟกต์ข้อเท็จจริงต่างๆที่เกิดขึ้นในการทำธุรกิจเนี่ยคุณต้องมาพิจารณาดูว่า ความผิดพลาดมันเกิดในบัญชีคุมหรือบัญชีย่อยนะครับเพราะฉะนั้นในสิ่งต่างๆตรงนี้ก็ต้องมาพิจารณาให้ครบถ้วนแล้วก็เลือกวิธีการปรับปรุงนะครับให้ถูกต้องเพื่อให้คุณภาพของงบการเงินคุณนะครับมีความสมบูรณ์ครับขอบคุณมากสวัสดีครับ